สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ อ่าวันนี้มาส่งงาน ขุดโคกนะครับทำโคกนะครับ วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โคกนะครับ แล้วก็แมคโครวันนี้เอาแมคโครเล็กมาเก็บงานนะครับ แล้วกับแทรกเตอร์ วี สอง พี แอล รุ่นห้านะครับ พี แอล แอล รุ่นห้านะครับ เดินเข้าไปดูชมกันครับ นี่ โคกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้มาถ่ายอัปเดตหน้างานให้ดูนะ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ หน้างานทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ โอ้โหวันนี้มีประกาศศูนย์ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบ่อนะครับ ที่ขุดดินขึ้นไปทำโคกนะครับ โคกนี่ที่ขุดดินขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านะครับ เมตรนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มาย้ายแทรกเตอร์ออกไปนะครับ เพื่อที่จะไปดันบ่อกุ้งนะครับ ปรับที่นะครับ กั้นคันกลางนะครับ ก็จะเอาแทรกเตอร์ไปปั้นคันกลางนะครับ แล้วก็ส่วนแมคโครร้อยยี่นะครับ ตอนนี้ทำงานซอยร่องส่วนนะครับ ปั้นหุ่นอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายหน้างานให้ดูนะครับ เพราะว่า เพิ่งจะย้ายไปลงแล้วก็ปั้นหุ่นได้ประมาณสามร่องนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปถ่ายเพราะว่าตอนนี้ติดไปดูงานอยู่นะครับ แล้วก็มาเก็บงานแปลงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยว เจ้าของที่นี้จะไม่อยู่นะครับ จะไปต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยมาเก็บงานให้เสร็จก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเอาหกสิบฝั่งท่อวันนี้นิดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ แถมให้พี่เขาหน่อยนะครับ ขุดลอกเลนในร่องลำไยขึ้นมาบนคันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โค้งนะครับ แต่มอถ้าวัดจริงๆมันประมาณสามสิบนะครับสามสิบคูณสามสิบนะครับ เพราะว่าวัดจากถนนเข้ามาด้วยนะครับ ตั้งแต่ถนนเลย แต่ถ้าเอาดินที่ขึ้นไปทำโคกจริงๆ ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ไปเสริมข้างบนนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สองชั้นนะครับ ก็ไปติดตามดูในเพจนะครับ ทีมงานเซนมาโคจะลงงานไม่ได้เพจนะครับ ใครมีสนใจนะครับ ขุดโคกนะครับ ขุดบ่อนะครับ ตามแบบนะครับ อันนี้คือตามแบบนะครับ รูปตัว L นะครับ บ่อรูปตัว L นะครับ ติชมกันได้นะครับ ก็ฝากผลงานทีมงานอัศวินแมคโครไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจงานนะครับ ดันบ่อกุ้ง ดันบ่อปลานะครับ ขุดขาวางปลาสลิดนะครับ เปิดบ่อใหม่นะครับ หรือทำงานเกี่ยวกับพวกแมคโครแทรกเตอร์นะครับ หรือจะถมดินนะครับ ทีมงานอัศวินแมคโครตอนนี้รับจบแล้วนะครับ นี้เอาไอ้คิงมาขับนะครับ ลูกน้องเก่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่บอลไป ขับแมคโครร้อยยี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ย้ายคันหกสิบไปที่บัวงามนะครับ โพหักนะครับ ราชบุรีนะครับ งานซอยร่องประมาณวันนะ ย้ายไปเก็บงานให้เขาหน่อยนะครับ รู้จักกันนะครับ ก็ย้ายไปครับ ขอค่าเทรลเลอร์ ช่วยค่าเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็ รายวันหรือเหมาก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ งานก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้คือรถร้อยยี่เก็บนะครับ ฝั่งส่วนฝั่งนี้หกสิบเก็บนะครับ ทำไมถามว่าทำไมถึงมีชานอันเดียวครับ พี่เขามาล่นโคกนะครับ จริงๆมันขยับเข้าไปข้างในนะครับ ก็เลยเอาชานไว้แค่ชั้นเดียวเห็นไหมครับ มันจะดูลึกนะครับ ถ้าถ้ามีแต่พักแค่ชั้นเดียวนะครับ แต่ดูถ้าเป็นตะพักสองชั้นมันจะดูไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าตะพักชั้นเดียวโหดูลึกลงไปเลยฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ฝากผลงาน ทีมงานอัศวินแมคโครไว้ด้วยนะครับ ขุดโคกหนองนานะครับ แล้วก็ขุดร่องสวนบ่อปลานะครับ ข่าววางปลาสลิดนะครับ กดเคลิ่งนะครับเสาเข็มวางท่อนะครับ รับถมดินถมที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินคลุกทรายลูกรังหรือ อะไรก็ดีนะครับ ที่เกี่ยวกับงานพวกแมคโครเครื่องจักรหนักนะครับ ทีมงานอัศวินแมคโครตอนนี้รับจบหมดแล้วนะครับ ก็ราคากันเองนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ ในเพจก็อัศวินแมคโครนะครับ รับขุดโคกหนองนาเคลิ่งนะครับ ขุดบ่อขุดขาวางปลาสลิดนะครับบ่อกุ้งบ่อปลานะครับ รับหมดนะครับ ตอนนี้ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจอัศวินแมคโครนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดสาม นะครับ ศูนย์หนึ่งหก สามสี่สี่เจ็ด นะครับ ติดต่องานโดยตรงกับเจ้าของรถเลยนะครับ คือผมเองนะครับ อัศวินนะครับ ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ นี่ครับ ก็เก็บงานนะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ ขาติดเปล่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ